ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับทุกคน มือนี้กะ ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้อง กะมื้อนี้พากันไปสมุย ป้าแจ๋วสวัสดีจ้า สิไปสมุยพี่น้อง <coughs> มาขึ้นเครื่องยวนสุวรรณภูมิ ทริปจกตา กะวันที่ 11 ป้าแจ๋วผู้ใดไปส่งลงสีแทนบัดนี้
ยุติสักวันจ้า
ยุติบ่ ป้าสิบ่ขาดแล้วได้บ่เนาะบัดนี้
พักผ่อน
พักผ่อน พักสมอง
พักผ่อนจ้า
พักผ่อนที่ทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านจะไปสุราษฎร์ธานีได้พี่น้อง จังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุย อุ๊บ ภาคใต้แบบใต้คักก็ได้พี่น้อง ใต้อีหลีเด้ เบิ่งลูกข่อยหลับบัดนี้ เบิ่งลูกข่อยหลับจ้า หลับไม่ตื่น แล้วก็พูดก็ไม่ตื่น เพราะนางคงจะเหนื่อยมาก เพราะนางตื่นแต่เช้า
เกือบตี 2 ตื่น 6 โมง
ป้าแจ๋วลุงเคน น้องน้ำตาล คุณแพรวพราว เอลีชาแนล นุชซี่
สองคน ตีคู่
เอาบ่ล่ะ เขาแจกขนมเครื่องบิน เอาอยู่บ่
บ่ได้เอาเลย ย่างไก่เลย บ่เอาเลย โอ้ นี่ไงไข่เครื่องบินอ่ะ
เอาน้ำตาล
นี่ละไข่เครื่องบินที่พี่บอก
ปื้นแขนซ่า ถ้าไปเช็คอิน เราไปเช็คอินกัน หัวตะมอดพี่น้อง ขึ้นจากอุบลมาลงสุวรรณภูมิ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง แล้วก็รอบ่ายโมงไปขึ้น แมน
ตื่นก่อนนั่งเดี๋ยวนี้
แมน รอบ่ายโมงนะครับผมถึงจะไปขึ้นเครื่อง โหลดกระเป๋าจักหน่อย จักหน่อยสิไปแล้วพี่น้อง เซาวิลล่าไว้เป็นบ้านส่วนตัว สิไปขึ้นเรือพะนะ เรือปลอดภัยอยู่เด้อจ้า ป้าแจ๋วว่าไปแล้วสิเลี้ยงหลานอยู่รีสอร์ท อยู่อันวิลล่า เลี้ยงหลานอยู่ทะเล อยู่ริมเล เดี๋ยวคุณพ่อคุณลุง คุณพ่อคุณลุงจะไปกินปลาหมึกดิบ พักผ่อนหย่อนใจ มาวันนี้วันที่ 7 นะฮะผมเดินทางกลับวันที่ 11 11 จะกลับบ้านเฮายโสธร FC ก็รอติดตามชมคลิปว่าคุณพ่อคุณแม่จะพา FC ไปเที่ยวหมองใดพานาริตาไปเที่ยวหมองใดแน่ อันนี้มา feel แบบ feel ครอบครัวเนาะนี่รอบนี้เนาะนี่ลุยไม่ได้มาด้วยนี่ลุยก็คือติดภารกิจ ซึ่งนะนี่ลุยก็จะเตรียมตัวขึ้นมาใหม่วันที่ 11 นี้เอ้ย14 นี้ เพิ่งก็ว่าได้ไปพี่น้องจะไปทริปนาพะนะ คุณย่านกกัดบินวันที่ 8ย่านกบินวันที่ 8ก็เลยไม่ได้มาด้วย ขันมากกับพ่อกระเทือน เพราะแกต้องเตรียมของ แกต้องเตรียมของเตรียมอะไรเงี้ยพี่น้อง คุณย่านกนะ ต้องเตรียมของเตรียมเอย กำลังนำเสนอเรือเอาเรือมาโซ่เนี่ย โซ่เรือไหนใช้เรือไหนนะ
เรือเอา
เรือคือยังเรือขาวอยู่บ่
บัวค่ะ
อุ้ยเขามีอันนี้ด้วย เออ แพ้วผ้าใจจีติงช่วงงามตูด พระเจ้าก็เตรียมช่วยแม่น้ำมาอย่างดีช่วยตูดพร้อม
โอ้ยกูเลยสิเซาล่ำหน่อยนี่นะคะ
เครื่องสิฮะ
เอา สวีทวีวิวเนาะ เรือใหญ่ คอยโอนมาจำไว้แล้ว มาจำเท่าไหร่เฮ้ยพี่ 5,000เฮ้ย
5,000จ้ะ
5,000
พี่น้องเบิ้งสภาพ พี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพมานิตาไลฟ์สดนะคะทุกคน
เมื่อคืนนี่แพ้ผ้ากับตื่นเต้นเพราะแพ้ผ้าบนอนบลาแพ้ผ้ากับมา
อย่ามา
น้ำตาลกับบนอน
บ่นอนนั่นแหละ
เออจะไปห้องเอ
บ่นอนเลย บ่นอนเลย
เพราะว่ามันสองคนมันบอกตอนนี้คนสองคนขาดถูกว่า
ฉันบริซีเรียสนะผมเนี่ยฉัน หัวตลอดแม่มาขึ้นนอนหัวตลอดเลยแบบไม่รู้เป็นไร หัวตลอดเลยนะ
เบิ้งหมูอ้วนพี่น้อง
<laughs> จักตีใด
ภาษาอังกฤษคนหนึ่งตอบภาษาไทยคนหนึ่งตอบ
ตีใดมาขึ้น
ตีกับตีสี่ ไปแล้วมันตีสี่ สามเครื่อง ส่งรูปให้หนูแน่ นี่ขี้โจงไงแนงเอาเบิ้งเพจคน
เต้นกันดี
เขาไปดูเพจอะไรหนู
ลูกมาเดางับงับงับอยู่
ขึ้นเครื่องบินเทื่อแรกกัน ไฟดับ น้ำตาลกันเลย
ผู้คนกับไฟดับพี่น้อง บาดที่นี่ ถ้าอยู่เขาของคน
บรรยากาศสนามบินพี่น้อง บรรยากาศสนามบิน
พี่น้อง
โอ้โนซิเกียนมสนามบินแซ่บบ้าง
แซ่บเยอะ
กินให้มันคุ้มเป็นหัวคาตัวมันแพง
เขาก็ต้องกินเด้เพราะว่า มีน้ำมีเขาไปไหนบ้าน
ฉันเห็นเนื้อคูนิวซีพร้อม
นั่น
ตอนไปนั่งถ่ายขึ้นเครื่องแม่อยู่ข้างหลังอะ
ข้างหลังอะหนู
มาที่ขอเบอร์ให้โนซีอยู่มาหาโนซีได้มีโอกาสมาเมืองหนองเมืองหน้า
หนูเห็นอยู่
หาผัวฝรั่งกันสิ
เดี๋ยวเราซื้อถ่ายแล้วบอลอยู่เครื่องอ่ะ
แม่เราใหญ่กว่าหมูเนาะ
ลงเลย หัวลงเลย
ปวดขาปวดแขน เออ มันจะมีอีกข้างล่างไงบางอย่างมันก็จะเป็นรอยยังไงอะไรบ้าง
มันจะเป็นรอยอะไร
ขาฝั่งนี้เป็นรอยแล้วก็แขนเป็นรอย
ฉันเคยอุ่มไม่ฉันสิเป็นรอยด้วยกัน
อุ้มข้าอยู่แล้วอันนี้มันแบบนอนไง
มันธรรมดาได้ตามนักตึงที่อันนี้เลย
หนักมาก
เขาไม่รถเข็นขายบางในสนามบิน รถเข็น
ตั้งกระเป๋า
เอานอนรถเข็นนะ
มาลองขาพี่บิ๊กได้ไหม
ลองข้างใต้นี่ เออ FC วางไหนล่ะ FC น่ะ
หมดแรงแล้วหมดขึ้นเป็นคนเป็นแนวผู้นำรับแล้วผู้นำทิพย์ได้นี่
เวนทูรี่โอเคได้ ก็ เวนทูรี่ก็ทำมันจะตีเลย
เดี๋ยว
โอ้ยกระเป๋าไม่ได้นะไม่พอนะ มันคันละกี่บาท เวนทูรี่ก็รถตู้นั่นแหละรถตู้สิประตูเปิดสองครั้งไหม เอารถกี่คันหนึ่งเอารถตู้คันหนึ่งได้ไหม รถตู้เท่าไหร่เอ้ยรถเก๋งเท่าไหร่
ไก่กันนะ
หรือไปสองเที่ยวบอก
เดี๋ยวพ่อเนี่ยไม่ไกลมา
โอ้
20 27รถตู้ว่ามีเลยบอกรถตู้ใหญ่เลย
ถ้าเวนทูรี่มันถ้ามาเจตี้เลย
ไม่รถตู้ใหญ่นะมันพอ
โซกับเรื่องรถพี่น้องเช่ารถ
พอเพราะว่าก็ได้ใส่ข้าวสีถูกเข้าใจป่ะ ว่าน้ำตาล
ห้องแต่กระเป๋าหันล่ะ
ตาลเขาไปนั่งขนาดเขาจะนั่งหมดเก่งสี่มึงเก่งจะไปนั่งไหน
แต่ เก่ากับขนาด
เอารถเอารถเลย
ใช่มันไม่ได้เดินทาง
เอาเวนทูรี่เวนทูรี่มันมาเจตี้เลยมันประตูใหญ่ๆประตูเปิดสองข้างสองฝั่ง มันรถพี่ปุ้มสามกีบน่ะ
อ๋อมัน หน่อยลง
น้อยๆลงรถตู้น้อยๆนะแม่แต่ว่าคล้ายๆข้อมือเตือนล่ะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเจอกันตอนไป ฮอดสมุยพี่น้องเด้ออันนี้ขั้นตอนนี้ละรับ เดินทางเจอกันทริปนี้พี่น้อง นะจ๊ะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะสมุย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 
แต่ว่า เมื่อนี้ต้องใช้ไปมาเมื่อคืนน่ะนอน